ได้ข่าวว่าพายุอีกลูกหนึ่งจะเข้ามาวันนี้ที่ ยี่สิบสี่ นะคะวันอาทิตย์ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ ก็ในช่วงนี้เป็นเวลาเย็นห้าโมงกว่าแล้วนะคะ ก็ทุกคนในพื้นที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนี่นะคะเท่าที่รู้แถวเนี้ยในตอนเนี้ยแถวเทศบาลตลาดท่าวังผานะคะเขตเทศบาลก็ไม่ว่าจะเป็นบ้านท่าคำบ้านกัว บ้านหนองบัวเนี่ยนะคะก็ดูค่อนข้างจะไม่ไม่ถึงว่าตื่นตระหนกก็ว่าระมัดระวังตัวเต็มที่ก็ใครที่มีสามารถที่จะซื้อของเผื่อก็กักตุน <laughs> คือกักตุนนั่นเองก็ต้องตุนไว้ก่อนนะคะเพราะว่าที่แล้วที่น้ำท่วมก็คือถนนที่เข้ามาชุมชนหมู่บ้านนี่สำหรับที่บางบางหมู่บ้านก็คือท่วมหัวมิดหัวเลยใช่ไหมคะแต่ว่าบางหมู่บ้านที่ไม่ได้ท่วมอ่ะไม่ได้ท่วมถึงบ้านที่เป็นที่สูงนะคะก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าถนนที่จะไปตลาดทั้งสามเส้นนะคะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งที่จะออกไปทางตัวเมืองก็น้ำท่วมหมดเลยทั้งสี่เส้นนะคะก็เลยทุกคนแบบค่อนข้างจะวิตกกังวลอยู่นะคะตอนนี้ก็คนที่สามารถที่จะตุนกับข้าวกับปลาน้ำมันรถอะไรก็ตามนะคะก็วันนี้ก็ออกไปตลาดไปซื้อของมาสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะไม่ว่าจะไฟดับก็ดีคือไฟดับในงวดที่แล้วคือสี่วันนะคะทุกคนร้านค้าคือร้านคาเฟ่ที่เราของเราเนี่ยก็คือไฟดับสี่วันตู้ไอติม คือมีไอติมอยู่เรียกว่ารวมๆก็สักเจ็ดกล่องค่ะก็หนึ่งวันไฟดับก็ละลายหมดแล้วค่ะเสียหายค่ะแต่ว่าก็คงไม่เท่ากับคนที่บ้านน้ำท่วมนะคะซึ่งพอท่วมบ้านก็นะคะทุกคนก็ลองจินตนาการดูคือมันแบบหมดสิ้น คงประเมินนะคะเป็นราคาเป็นเงินเป็นเงินกันก็เนาะ เพื่อความเอ่อความหายด้วยก็ตามนะคะนี่ก็อยู่แถวบริเวณบ้านท่าค้ำแล้วก็จะออกไปทางบ้านแฮะแล้วก็จะไปโผล่ที่ไปไปตลาดท่องหานะคะก็ขอให้ทุกคน stay alert เรียกว่าระมัดระวังนะตอนนี้ท้องฟ้ายังปลอดโปร่งอยู่นะคะของช่วงเย็นวันที่ยี่สิบสี่นะคะเพราะว่าข่าวที่ออกมาแจ้งเตือนก็คือวันที่ยี่สิบหกนะคะก็คือมะรืนเนาะก็ทุกคนก็พยายามนะคะของงวดที่แล้วนะคะทุกคนก็สังเกตเห็นคือข้างถนนก็ยังเป็นขี้ดินเลยอยู่เลยนะคะเดี๋ยวดูทุ่งนาก็ยังเป็นขี้ดินขี้ดินขี้โคลนนะคะของน้ำท่วมงวดที่แล้วคือถนนเส้นนี้คือท่วมมิดหมดเลยทางที่ไปตลาดไม่ได้นะคะก็ทุกคนดูเอาได้เนี่ยด้านจริงๆแล้วคือเรือเป็นที่นานะคะก็ต่ำกว่าถนนอยู่เหมือนกันแต่ว่าโดนดินจากน้ำท่วมครั้งที่แล้วก็คือแบบสูงหนุนขึ้นมาสูงมากตรงนี้เสมอพื้นถนนอยู่แล้วนะคะก็ จังหวัดโดยตัวจังหวัดน่านนะคะก็แน่นอนก็ท่วมเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเก็บภาพก็ไปดูคลิปคนอื่นแล้วนะก็จะแอบไปดูคลิปคนอื่นแต่ว่าก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็สวดมนต์อวยพรให้พวกเราด้วยนะคะ อันนี้คือจากบ้าน ท่าค้ำจะไปตลาดท่าวังผานะคะเนี่ยเส้นนี้นะคะคือตอนน้ำท่วมก็คือท่วมค่ะเนี่ยดูข้างๆนะคะขี้ดินนะคะ ก็ยังมีอยู่ ยังฝุ่นยังตลบอยู่เพราะว่าช่วงหลายวันนี้แดดจัด ร้อนนะคะก็ถนนแห้ง ขี้ดินขี้โคลนเนี่ยไม่ไม่มีเหลือขี้โคลนเลยเหลือขี้ฝุ่น <laughs> ก็เป็นฝุ่นฟุ้งไปหมดเลยนะคะบ้านไหนก็ดีโอ้ย เปอะเปื้อนมากแล้วก็ถนนนี่ก็ไม่ไม่ดูไม่ได้เลยตอนนั้นคือ เสียหายไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะคะ แต่ตอนนี้ก็อันนี้คือทางที่จะเลี้ยวไป ตลาดท่าวังผานะคะก็เป็นสะพาน เอ่อ ไปดูด้านข้างๆนะคะคือยังเป็นเพียงระดับยังไม่สูงแต่ว่าเป็นแดงๆเพราะว่าก็เขาบอกว่าน้ำเหนือก็ด้านเหนือน้ำพอดีฝนตกนะคะก็ก็ไม่ได้ดินก็ไหลลงมาตามธรรมชาติแบบนี้ปกตินี่คือตรงนี้ไม่ท่วมนะคะสะพานนี้ไม่ท่วมเพราะว่าค่อนข้างสูงนะตรงเนี้ยก็อันนี้คือทางไปตลาดตรงที่ตอนที่ท่วมตรงนี้ไม่ท่วมนะคะแต่ตรงถนนก่อนมาเมื่อกี้ท่วมเอ่อตรงนี้คือสามแยกนี้เราเลี้ยวซ้ายไปตลาดนะคะ ก็ช่วงที่น้ำท่วมก็คือมาตลาดไม่ได้ เส้นนี้มาไม่ได้นะคะ แต่คนที่ อยู่ตลาดเนี่ยถามว่าตลาดท่วมไหมก็ท่วมเหมือนกันแต่ไม่จะมีถนนเส้นล่างที่เป็นถนนชุมชนนะคะถนนชุมชน ที่คนพื้นที่เนี่ยเขาใช้สัญจรกันใช้ด้านขวามือด้านบนนู่นจะเป็นถนนเรียกว่าอะไรไฮเวย์หรือถนนหลัก ถนนหลวงหลักนะคะ ก็เอ่อเนี่ยตัวนี้จะเห็นเป็นเนินอยู่ด้านล่างนะคะที่เป็นเป็นเนินลงไปตรงนู้นคือน้ำท่วมนะคะเมื่อคราวที่แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาขึ้นไป เอ่อไปไปถึงถนนด้านบนแล้วก็ไปเติมน้ำมันนะคะปั๊มน้ำมันอยู่ด้านบนนะคะ ก็มาเส้นนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะพอห่างกันเท่านี้เองถนนในชุมชนถนนด้านในนะคะกับ <laughs> เขาเรียกอะไรภาษาผู้ชายเขาเรียกกันอ่าด้านนี้คือตรงไปเนี่ยเห็นตึกด้านบนก็คือเป็นเอ่อบริเวณถนนใหญ่แล้วนะคะถนนหลวง เอ่อเขาเรียกอะไรไฮเวย์ <laughs> ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาก็เป็นปั๊มน้ำมันนะคะเป็นปั๊มสหกรณ์เราก็จะมาซื้อน้ำมันเก็บไว้ เพื่อฉุกเฉินเพราะว่าเรามีหลายปากหลายท้องหลายชีวิตหลายครอบครัวนะคะก็นี่คือสหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะคะ แล้วก็เนี่ยจะอยู่ติดถนนนะคะก็ทุกคนก็เตรียมตัวกัน ด้านด้านฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งของเลยไปนิดนึงเป็นโรงพยาบาล ท่าวังผานะคะ ก็ ตอนนี้เราก็จะมาเติมน้ำมันค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่นะคะเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ให้ฟัง